เอาละค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้อยู่กับทุย เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับอยู่กับผมช่อง pz ศูนย์ศูนย์นะครับ เออนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาถามนะครับว่า rank ของเกม Mobile Legends ทุกคนเนี่ยอยู่ rank ไหนกันแล้วนะ เออนะสำหรับผมหมอก็ หนึ่งนี่ อยู่ rank Grand นะ Grandmaster นะ rank ใน อาร์ โอ วี เนาะไม่ใช่ อาร์ โอ วี rank ใน Mobile Legends นะนี่ครับ rank Grandmaster เพิ่งขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะ rank นี้ นี่ครับ rank Grand นะ โอ้ย เพิ่งขึ้นเมื่อกี้นะคือให้เพื่อนเบรกแหละไม่ใช่อะไรเพื่อนนั่งตัวโหด เออแต่ว่าถ้าเราเกิด rank Master เนี่ยเราก็ขึ้นเองโดยเฉพาะนะไม่มีใครมาช่วย มั้ง เนี่ยนี่อย่างเนี้ยอ่ะไปไหนวะ นี่ไงครับ rank Master การกลับมาของกษัตริย์ เนี่ย rank Master นะ ถ้าเกิด rank Epic นี่ได้เงินพันหนึ่งเลยนะ อืมน่าสนใจน่าสนใจ Epic มันนะ นี่ มันเราก็จะมีสองหมื่นกว่าเนาะ เออ จริงๆไม่น่าเอาเงินไอเท่าไหร่วะ หมื่นกว่าเออไปซื้อลาฟาเอลกับเบน คือ คือตอนแรกกับผมจำไม่ได้ไงว่ามันสามารถมารับตรงความสำเร็จได้นะเออแล้วผมก็จะเก็บตังค์ซื้อซันแต่ว่าแม่ขี้เกียจละก็เลยไปซื้อเบนกับลาฟาเอลจริงๆเมื่อกี้น่าจะเก็บตอนตอนจริงทุย จริงๆตอนแรกอะน่าจะเก็บตังค์ เอาไปซื้อนะ น่ะน่ะตังค์เท่าไหร่อ่ะหมื่นสามอ่ะคือถ้าเกิดผมเก็บตังค์ไปซื้อใช่ไหมไอ้สองหกพันห้าละทั้งสองตัวมันจะรวมกันได้หมื่นสามซึ่งถ้าผมเก็บเอาไว้นะแม่งไม่ไปซื้อสองตัวอันดับกับลาฟาเอลอะผมน่าจะผมว่าก็ซื้อเจ้า เออวูคงใช่ไหมซื้อไอ้เจ้าหญิงได้แหละหรือว่าซื้อคลีน่าได้แล้วนะ เออนะ นั่นแหละอืมแต่ก็แบบแม่ง คือจำไม่ได้ไงว่ามันสามารถมานับตรงความสำเร็จได้ นั่นแหละ นะ rank Grand แล้วนะ ส่วนสนิทเพื่อนผมก็ออฟไลน์อีกแล้วนะ อืม เล่นด้วยกันอ่ะไต่ rank อ่ะจนถึงแบบ Master หนึ่งสี่สี่ดาวอ่ะ อืม แล้วก็ rank ก็ลดนะคะแต่ว่ามาเจอเพื่อนที่เขาใช้ตัวละครโหดเนาะก็คือฮันโซนั่นแหละ แล้วก็ เอิมแล้วก็ตัวบารังแล้วก็หัวคงนะจึงทำให้ผมขึ้น Grandmaster V หนึ่งดาวได้นะ เออแต่ตอนนี้ยังเป็นแบบ Grandmaster V อยู่นะ เออนะยังไม่ใช่แบบ ไอ วี นะ ยังเป็นระดับ Grandmaster ต่ำอยู่นั่นแหละ นะแล้วทุกคนละ rank อะไรกันบ้างในเกม Mobile Legends นะครับ เออใครที่ rank ต่ำกว่า เออ ต่ำกว่า Master เนี่ย เชิญผมไปได้นะครับผมชื่อว่าวิลาศนะวิลาศหนึ่ง เออดูหนูชื่อแบบวิลาศหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับอืม นะ มันน่าจะเชิญได้มั้ง เออถ้าใครอยากจะ ถ้าใคร rank แบบต่ำกว่า Elite ใช่ไหมต่ำกว่า Master อ่ะเออ ไม่ใช่ต่ำกว่า Master ต่ำกว่า Elite เออ นะ เราก็จะไอ้นี่นะ เออเดี๋ยวผมก็จะ บอกว่าควรใช้ตัวอะไรในการไต่ rank นะครับเออแล้วก็รวมถึงบอกของด้วยนะเออ เออนะ นั่นแหละถ้าใคร rank ต่ำกว่า Elite นะ ก็คงจะไม่มีใครต่ำกว่า rank Elite ออกมาเพราะว่ามันขึ้นง่ายนะตรงๆ สำหรับผมผมว่ามันขึ้นง่ายมาก Elite นะ rank Grandmaster V หนึ่งดาว ส่วนเพื่อนผมอะนะมันขึ้น Grand ไปนานแล้วนะเออแต่ว่ามันมันแพ้เออเห็นไหมตอนแรกมันเป็น Grandmaster V หนึ่งดาวเหมือนผมอะแหละมัน มันตะมันแบบ มันกล้าเออ นั่นแหละนะ มันก็เลยแบบเปลี่ยนมา Master V Grandmaster V หนึ่งศูนย์ดาว Grandmaster V ศูนย์ดาว เห็นไหมทุกคน rank อะไรกันบ้างอะ อยากรู้